สวัสดีครับวันนี้พบชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมเนี่ยถ่ายกับทะเลเป็นคลิปแรกของช่องเลยครับ นี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่พัทยาครับ ขอบอกเลยนะครับว่าหาดที่อบอุ่นมากเลยครับแล้วดูทรายสิครับโอ้โห เรียบสวยเลยนะครับ แล้วดูคลื่นเนี่ยครับโอ้โหมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาดูสักหน่อยครับ ขอบอกเลยนะครับว่าสถานที่ที่ผมชอบมาที่สุดเลยก็คือทะเลเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบ ผมมองไม่ถูกครับแต่ผมชอบที่สุดครับ เดี๋ยวเรามาดูเปลือกหอยแถวๆนี้ดีกว่านะครับ นี่นะครับก็คือเปลือกหอยที่ผมเนี่ยเก็บได้นะครับแล้วก็มีก้อนหินด้วยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่เอาไปนะครับผมก็จะ เอาวางทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้มาเห็นเปลือกหอยแล้วก้อนหินสวยๆต่อผมนะครับแต่ เก็บเปลือกหอยหิวเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาร้านอาหารอร่อยๆที่พัทยานะครับเดี๋ยวเราจะไปกินที่ร้านนี้เลยครับก็คือร้านลุงไสวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกินเลยครับเพราะตอนนี้ผมหิวมากเลยครับไป ตอนนี้นะครับอาหารก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็จะมีปูนิ่มผัดกระเทียมครับ เอ่อ ปลาหมึก เออจำชื่อเมนูไม่ได้ครับตากล้องครับ
หมึกไข่นึ่งมะนาว
อ๋อหมึกไข่มุกนึ่งมะนาวนะครับ นี่ครับก็คือแกงส้มไข่ปลาริวเกียวครับริวริวริวคิวครับริวคิว ส่วนนี้ครับก็เป็นของพ่อแม่ผมนะก็คือหอยนางรมนะครับนี่ตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีเครื่องเคียงด้วยนะครับนี่ ขอบอกเลยนะครับว่าอาหารร้านนี้น่ากินมากๆเลยนะครับ อ่ะอันนี้ผมอยากกินที่สุดแล้วครับ ดูน่าน่าอร่อยครับเออ เนี่ยครับ เอานะ ไข่ปลาริวกิวนะครับเหมือน อ่า ไข่แดงนะครับไข่ออนเซ็นก้อนเล็กๆแบบนี้ครับผมบอกเลยถ้าใครอยากลองกินมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือปูนิ่มนะครับนี่เมนูที่ผมก็อยากกินมานานแล้วนะครับไม่ได้กินตั้งสามปีแล้ว ปูนิ่มนะครับ ที่เรียกว่าปูนิ่มเพราะว่าเป็นปูทะเลที่เขาลอกคราบนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูตัวผู้นะครับหรือปูกระเทยนะครับ เพราะว่าปูตัวผู้กับปูกระเทยเนี่ยจะ อ่ะ จะลอกคราบบ่อยนะเพราะก็เลยนิยมทำเป็นปูนิ่มนะครับ อืม กรึบกรึบไม่มีความแข็งของกระดองนะครับ อร่อยมาก มาดูเมนูต่อไปเลยครับก็คือหมึกไข่นึ่งมะนาวนะครับ นี่ นี่ครับคำโตๆโอ้ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคสามสองหนึ่งครับ อืม อร่อยมากเลยนะครับ มันมีความหอมมะนาวแล้วก็กรึบๆของปลาหมึกนะครับ แล้วก็ เหลืออีกเมนูหนึ่งครับก็คือปูนึ่งนะครับแต่รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะขอลอง กินหอยนางรมครึ่งตัวนะครับอันนี้ขอสดๆนะครับได้ครึ่งตัวนะครับนี่ แม่ของผมนะครับก็จัดเตรียมหนึ่งคำแล้ว สามสองหนึ่ง อืม อืมอร่อยมากเลย หอยนางรมเนี่ย นุ่มนะครับพริกเผาเนี่ยหวานหอมนะครับแล้วก็กระเทียมเนี่ยก็กรอบนะครับ อร่อยมาก ตอนนี้ครับปูม้านึ่งเนี่ยมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมากินกันเลยครับ เขาแกะไว้ให้แล้วด้วยนะครับ นี่นี่ครับ ตรงนี้ครับ มีไข่ปูด้วยนะครับปูเนี่ย ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่ากินแล้ว มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ อืม อร่อยครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้ไปปิดคลิปที่ร้านนะเพราะว่าคนค่อนข้างที่เยอะแล้วก่อนหน้านี้ก็มัวแต่กินกินแล้วก็กินนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ ห่อปูนิ่มของผมเนี่ยกลับมากินที่โรงแรมด้วยครับ นี่ ผมว่าจะเอาไปกินเป็นมื้อเย็นไม่ก็มื้อเช้าครับ เอาเย็นเนี้ยแหละครับน่ากินดีนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย